ตัวนี้เป็นรุ่นอัปเกรดของปี สองพันยี่สิบสาม แกะแป๊บหนึ่งนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนแป๊บหนึ่งตัวนี้คือคอมจิ๋วหรือ mini pc ชื่อรุ่น Bmax MaxMini B สี่ Plus จุดเด่นของรุ่นนี้ แรม สิบหก กิกทุกคน แรม สิบหก กิก พื้นที่เก็บข้อมูลเป็นแบบ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิก ใช้ ซี พี ยู Intel Gen สิบสอง สามารถต่อออกจอได้ สาม จอ ราคาค่าตัวของเขาไม่ถึง แปดพัน บาท อันนี้ยังไม่รวมถึงช่วงโปรนะ ถ้าเป็นช่วงโปรราคาไม่ถึง เจ็ดพัน บาท ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดูน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตัวกล่องนะครับ นี่คือตัวกล่อง รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ที่ด้านข้างก็จะมีสเปคคร่าวๆบอกตามนี้ mini pc โมเดล บี สี่ Plus ซี พี ยู Intel Processor เอ็น หนึ่งร้อย แรม สิบหก กิก Storage ห้าร้อยสิบสอง กิก ในส่วนของตัวกล่องจะคล้ายกันทุกรุ่นเลยนะครับของ Bmax Mac Mini มา เปิดมา มาที่ด้านข้างกันก่อนเลยว่ามีอะไรบ้าง เขาก็จะมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แถมมาให้เราหนึ่งเส้น อันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์จ่ายไฟอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์ หรือ ยี่สิบสี่ วัตต์ จะมีน็อตมาให้เราสองคู่ ก็เอาไปใช้กับ Visa Basket ตัวนี้ หรือว่าที่ติดด้านหลังจอคอม User Manual คู่มือการใช้งาน ในนี้ก็จะมีบอกวิธีการติดตั้งคร่าวๆ มาดูที่ตัวเครื่อง อ่า เรามาดูที่ตรงนี้กันก่อนนะ เขาก็จะมี Reminder เตือนความจำ ข้อหนึ่ง ถ้าเราเปิดคอมครั้งแรก อย่าเพิ่งเสียบสายแลนหรือว่าต่อ Wi-Fi เพราะว่าถ้าตัวเครื่องยังไม่ต่ออินเทอร์เน็ต จะสามารถเซต Windows ได้เร็วขึ้น ข้อที่สอง เมื่อ Windows ทำการอัปเดตอยู่ อย่าปิดเครื่องหรือว่าอย่าทำอะไรให้เครื่องดับ เพราะว่าตัว Windows อาจจะเสียหายได้ ข้อที่สาม เมื่อ Windows เสียหาย เราสามารถกด เอฟ เก้า ตอนเปิดเครื่องเพื่อเข้า bmax Smart Recovery เพื่อทำการคืนค่าโรงงาน เราก็จะได้ Windows กลับมาเหมือนเดิมเหมือนเป็นเครื่องใหม่เลยนะ นี่คือตัวเครื่อง โอ้โห เล็กไหม อย่างเล็กเลยทุกคน ดูสิ เล็กไหม เดี๋ยวผมจะลองวัดคร่าวๆดูนะครับ ด้านยาว สิบสองจุดสี่ เซน ด้านกว้าง สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เซน ความหนา สี่จุดสี่ เซน ถือว่าเล็กนะ เล็กเลยนะครับ สำหรับคอมพิวเตอร์อันนึงนี่ถือว่าเล็กเลยนะ มาดูที่รอบๆของตัวเครื่องกันก่อนเลยว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากที่ด้านบน เราสามารถลอกแผ่นที่เขาติดมาให้อันนี้ออกได้ ข้างในก็จะมีฟิล์มกันรอยอีกชั้นหนึ่งมาที่ด้านหน้าก็จะมีอันนี้ก่อนเลยช่องเคลียร์ซีมอส ช่องเสียบลำโพง แล้วก็หูฟัง พอร์ต Type C ช่อง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง ตัว ปุ่ม power ต่อมาตรงนี้จะเป็นพัดลมระบายความร้อน บอกได้เลยว่าเสียงเงียบมาก มาที่ด้านหลังก็จะมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ช่อง ช่อง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง ช่อง ช่องเสียบสายแลนและช่องเสียบอะแดปเตอร์ อีกด้านหนึ่งไม่มีอะไรนะครับ ตัวเครื่องจากที่จับมาตัวเครื่องเหมือนเป็นพลาสติกนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันอีกที เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นอะไรนะ ที่ด้านหลังก็จะมีปุ่มยางเอาไว้กันลื่น สี่ จุดแบบนี้ นี่ เวลาที่เราวางกับพื้นมันก็จะหนืด จะมีช่องเสียบน็อตของ Visa Basket สีดำๆเมื่อกี้นะครับ เอาไว้ติดที่ด้านหลังจอคอม มีชื่อรุ่นมี Serial Number ประมาณนี้สำหรับการต่อออก สาม จอนะ ก็คือเราใช้ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ช่อง จอ หนึ่ง จอ สอง แล้วก็จอที่มีพอร์ต Type C รวมกันเป็น สาม จอ แล้วผมแนะนำอย่างนี้ ช่อง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เนี่ย ส่วนใหญ่จะเอาไว้ใช้กับพวกเมาส์คีย์บอร์ด ถ้าเป็นช่อง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ก็จะเหลือไว้สำหรับเสียบแฟลชไดรฟ์หรือเสียบฮาร์ดดิสก์ external อะไรที่ต้องการความเร็วในการย้ายข้อมูลให้เสียบที่ด้านหน้าตรงนี้ ตัวนี้ประหยัดพลังงานและเสียงพัดลมนี่เงียบมากทุกคน ถ้าใครเน้นใช้งานโซเชียล ดูหนังฟังเพลง ตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับใครที่ต้องการพื้นที่บนโต๊ะคอมให้ว่างๆนะ หรือว่าจะแต่งโต๊ะคอมให้ดูสวยๆนะ คอมจิ๋วหรือว่า mini pc ตัวนี้ตอบโจทย์ ถ้าใครสนใจคอมจิ๋วหรือ mini pc Bmax Mac Mini B สี่ Plus ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แล้วก็ปักหมุดไว้ให้ ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมโพสต์ให้ทุกช่องทางเลย